หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ ไปติดตามสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ ช่วยให้แรงงานมีเงินออม และเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดี
สวัสดีครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะปัจจุบันนี้ค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้นมากนะคะ ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้แรงงานหลายด้านด้วยกันมีอะไรบ้างคะ
คำว่าค่าครองชีพสูงในขณะนี้นะครับเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า ในภาวะเศรษฐกิจตั้งแต่โควิด -19 เป็นต้นมานะครับภาวะเศรษฐกิจบ้านเราก็ ค่อนข้างตกต่ำและในส่วนที่บอกว่ารายได้ไม่เพียงพอมันก็เกิดจากภาวะเงินเฟ้อค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็คงมีความกังวลก็จะเห็นว่ากระทรวงแรงงานเราพยายามที่จะประกาศเรื่องค่าแรงขั้นต่ำแต่เรากำลังหา แนวทางว่าถ้าจะประกาศทั้งประเทศควรจะขึ้นในอาชีพอะไรบ้างซึ่งตรงนี้ตัวผมเองก็ได้หารือกับ ทางสมาคมหอการค้าสภาหอการค้าทางสภาอุตสาหกรรมและโดยเฉพาะที่สำคัญคือ SME ถ้ากระทบ SME ล้ม แน่นอน
คือฟังดูแล้วท่านรัฐมนตรีเนี่ยค่อนข้างที่จะดูในภาพรวมแล้วก็ดูไม่ให้จุดไหนเนี่ยมีปัญหาทั้งในแง่ของผู้ประกอบการและในแง่ของแรงงาน ซึ่งก็จะต้องสมดุลกัน ส่วนหนึ่งที่ทางกระทรวงแรงงานทำมากก็คือเรื่องของการดูแลสิทธิประโยชน์แล้วก็คุ้มครองแรงงานนะคะ ได้มีการพัฒนาสิทธิประโยชน์แล้วก็เพิ่มเติมให้กับพวกเขาหลายอย่างด้วยกันนะคะท่านมีอะไรบ้างคะ
การเพิ่มสิทธิประโยชน์โดยส่วนใหญ่ก็ไปทางด้านของประกันสังคมใช่ไหมครับเราอยู่ในช่วงของการที่ปรับ ว่าสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมไม่ว่าจะเงินเยียวยาสำหรับผู้คลอดบุตรการดูแลรักษาพยาบาลต่างๆตรงนี้เนี่ยและโดยเฉพาะปัจจุบันนี้การรักษาโรคมะเร็งคุณสามารถได้รับการรักษาและสามารถเข้าถึงโรงพยาบาลได้ทุกโรงพยาบาลที่คุณต้องการที่จะไปแต่ขอเป็นโรงพยาบาลที่มีเป็นคู่ค้าของประกันสังคม
ท่านรัฐมนตรีคะอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะในกระทรวงแรงงานก็คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะซึ่งดูแลแรงงานจำนวนมากให้มีแหล่งเงินทุนนะคะสามารถเข้าถึงเงินทุนได้แล้วก็มีเงินออมซึ่งมีการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการต่างๆด้วยเรื่องนี้นะคะมีรูปแบบอย่างไรคะ
เราจะมีในลักษณะของเงินออมในรูปแบบสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบการใดๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามี แรงงานคุณสามารถตั้งเป็นกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบการของคุณได้และโดยเฉพาะจุดตั้งต้นก็คือต้องมีสมาชิกไม่น้อยกว่า 30 คนสำคัญที่สุดคือนายจ้างต้องเห็นด้วยซึ่งผมเชื่อว่านายจ้างโดยส่วนใหญ่เขาก็สนับสนุนให้ลูกจ้างมีเงินออมอยู่แล้วเพราะเมื่อคุณเกษียณจากการทำงานไปไม่ว่าจะอายุ 55 ก็ดีหรือ 60 ก็ดีเมื่อเกษียณไปแล้วเนี่ยจากการที่คุณอยู่ในสหกรณ์ออมทรัพย์คุณสามารถนำเงินออมไปใช้ในยามที่เกษียณได้ซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยในหนึ่งครั้งที่สามารถปล่อยเงินกู้ได้สูงสุดไม่เกิน 30 ล้านบาทดอกเบี้ยถ้า 1 ปี 2.75% แต่ถ้าไม่เกิน 5 ปีก็แค่ 3%
ซึ่งทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะมีการส่งเสริมให้ผู้ประกอบกิจการเนี่ยจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ขึ้นในสถานประกอบกิจการของตนเองเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ใช่ไหมคะ
ทางกรมสวัสดิการนี่เราพยายามสนับสนุนและส่งเสริมในด้านนี้นะครับให้นายจ้างลูกจ้างเขามีส่วนร่วม
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ใช่ครับนายจ้างโดยส่วนมากก็จะเอาเงินตั้งต้นเหมือนเป็นสารตั้งต้นว่าโอเคพวกคุณตั้งสหกรณ์นะเดี๋ยวผมให้เงินคุณก้อนหนึ่งจากกี่ตังก็แล้วแต่แต่แน่นอนการที่จดตั้งเป็นสหกรณ์กว่าจะดำเนินการอะไรได้ต้องมีการทดสอบการกระทำ1 ปีเมื่อ1 ปีคุณสามารถเดินได้แล้วเราก็สามารถรันในปีที่2คือสามารถทำธุรกรรมได้ผมคิดว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ ผู้ที่มีรายได้น้อย การที่เราจะเข้าถึงแหล่งทุนบางครั้งก็ไม่ง่าย สมมติว่าภรรยาผมเกิดเจ็บป่วยผมต้องหาเงินไปจ่ายค่าโรงพยาบาลให้กับภรรยาซึ่งภรรยาผมไม่มีสิทธิ์เบิกเพราะไม่ได้เป็นลูกจ้างเราก็ต้องหาเงินกู้จากข้างนอกมาถ้ามีสหกรณ์ออมทรัพย์อยู่ในสถานประกอบการของท่าน เราสามารถเข้าไปกู้ได้เขาพิจารณาแล้วเราตัวผมเองเป็นลูกจ้างที่ดีทำงานมีหลักฐานที่มั่นคงเราเป็นสมาชิกเรามีเงินฝากผมถือว่าถูกมากครับ
แล้วเ
นี่ก็เป็นการช่วยเหลือกัน
ป็นธรรมด้วย
ครับ
ท่านรัฐมนตรีคะทราบว่าสหกรณ์ออมทรัพย์บางแห่งนะคะก็จำเป็นจะต้องใช้เงินมากก็เลยมีการไปกู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานด้วยซึ่งกองทุนนี้เนี่ยจะดูแลสหกรณ์ออมทรัพย์อย่างไรอะคะ
เรามีสหกรณ์ที่ผ่านกระบวนการของกรมสวัสดิการนี้นะครับประมาณสัก200กว่าแห่งก็ได้มากู้กับ กรมสวัสดิการซึ่งเขาเรียกว่ากองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานกองทุนเหล่านี้ถามว่ามาจากไหนก็เป็นการสนับสนุนจากรัฐบาลซึ่งกรมสวัสดิ์เราไม่สามารถที่จะลงไปปล่อยกู้ให้กับผู้ใช้แรงงานโดยตรงเพราะฉะนั้นเราไปในฐานะผ่านทางสหกรณ์ได้ นี่คือส่วนที่เป็นข้อดีของคำว่าสหกรณ์
อยากให้ท่านได้เชิญชวนให้ผู้ประกอบการที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาแล้วก็จัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการของตัวเอง จะได้ช่วยให้แรงงานนั้นมีเงินออม แล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อะค่ะ
การที่เราจัดตั้งเป็นสหกรณ์ขึ้นมาได้ถือว่าเป็นการสร้างเงินออมให้กับพนักงานของเราเมื่อพนักงานเราเกษียณอายุออกไป เขาก็จะได้มีเงินสำรองสำหรับการเลี้ยงชีพ ก็อยากจะให้ติดต่อไปที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในอีก 76 จังหวัดบวก 1 กรุงเทพมหานคร สามารถไปติดต่อได้ เขาก็จะให้คำแนะนำว่าท่านมีเจ้าหน้าที่เท่าไหร่นู่นนี่นั่นลงในรายละเอียด
การมีสวัสดิการที่ดีเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ก็ทำให้แรงงานมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย